อันนี้เราอยู่ที่ CMON Expo Thailand
So no.
วันนี้เล่นกับทีมเกมจบเร็วทุกเกม สวัสดีครับ ตอนนี้พี่วัดอยู่ที่งาน Thailand Board Game ใช่ Thailand Board Game ผิดงานผิดงาน Thailand Board Game Show ยังไม่ถึง อันนี้เราอยู่ที่ CMON Expo Thailand งานนี้จัดที่ชั้น ห้า ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ เป็นฮอลล์ใหญ่เลยโอ้โหว่าคนแน่นๆ บูธแน่นๆ ทั้งทั้งไทยทั้งต่างชาติมากันเต็มไปหมด ของเราอ่ะคือมาเพื่อรีวิวเกมในงานนี้ก็เป็นทีมเล็กๆของเรานะครับ ก็จะมีน้องแชมพูนี่
สวัสดีค่ะ
มีพี่วัดมีมิวแล้วก็คุณเซอร์อาร์ตอยู่หลังกล้องนี้นะครับผม ก็เท่าที่ดูงานรอบๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีบูธจากต่างประเทศและเกมใหม่ๆมาเยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละบูธแล้วกันว่าเป็นยังไงอ่าไปเลยครับ
Movie uh, with iconic soundtrack, Friend Zone.
Friend Zone
You know what Friend Zone?
Thai movie อ๋อ
By yeah, by Friend and
อ๋อ
Oh, I
ไม่เขียนใช่เรา
I think that no, you know you not Indonesian, you are Thai
นานา นานานา
you are
She's Thailand.
อย่าเช็คเธอฮัตเตอร์ปุชนี
เออ
โปรกับฉันว่าเธอได้กินชนีโปรกับฉันแต่แต่ละและความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า So no no okay.
อ่ะ เดี๋ยวพาเดินดูงานก่อน นี่โชคดีนี่วันนี้คุณพิมพ์ก็อดซิลล่ามาด้วยนะครับผมปกติก็สายกิน
เอ๊
แต่วันนี้จะพาเดินดูงานบอร์ดเกมที่ CMON Expo Thailand นะครับผม
ปกติพิมก็ชอบเล่นบอร์ดเกมอยู่แล้วไง แต่ไม่มีเพื่อนเล่น
มาหาเพื่อนเล่นในงานนี้พอดีมาเจอผมเดี๋ยวโดนชวนเล่นแน่นอน โอเค นี่เพิ่งเข้ามาเลยใช่ไหม
ใช่
เอ่อ นี่แบบไม่ได้เตรียมนะ ไม่ได้อะไรกันเลย แต่ติด wireless แล้ว งั้นเราไปดูเกมจากนี้ก่อน นี่เป็นค่ายจากญี่ปุ่นนะ เป็นเกมแบบเหมือนกล่องเล็ก ๆ เล่นง่ายๆ สไตล์แบบมินิมอล
โอ้ย cute มาก
cute cute นี่ so cute มาก
อันนี้คือทั้งวงนี้เป็นของญี่ปุ่น
นี่ ใช่ ค่ายนี้ทำเกมเล็ก ๆ เขาจะทำเกมกล่องขนาดเท่านี้หมดเลยเว้ยเห็นปะ
โอ้ cute มาก
ใช่
แล้วเขาแบบญี่ปุ่นจริง
น่ารัก
ๆ นะมินิมอล
โคตรญี่ปุ่น แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็น feel เนี้ย น่ารักน่ารักเกมมันก็จะแบบเล่นง่ายเล่นง่าย
ใช้พื้นที่น้อย
ใช้พื้นที่คุ้มค่ายนี้คือแม่งเอามากี่เกมก็หมด
สกสเกลนี่ก็คือเกมรางวัลสเปลปีที่แล้วครับ รางวัลสเปลคืออะไรครับพี่วัด
เหมือนรางวัลออสการ์ในวงการบอร์ดเกม ใช่ ก็คือเขาจะมีปีปีหนึ่งเขาจะแข่งกันว่าเกมไหนจะเป็นเกมยอดเยี่ยมประจำปี
อ่า
มันน่าสนใจมันน่าสนใจ
ใช่
อืม
เฮ้ยมึงก็ชงได้ดีนะ
อ่า
เพราะกูก็ไม่รู้จะพูดเลย
<laughs> ตรงนั้นจะเป็นเกมจากโซนฝั่งยุโรป
อ๋อ
อ่า
อ่าค่ายวันนี้เคยเห็นเกมที่ชื่อทาโก้แมวแพะชีสไหมครับ
เคยเห็น
อ่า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 
อ่าเอามาออกบนทางนี้ด้วย
อ๋อที่เกม speed เกมเหมือนกันและนี้ก็น่าสนใจนะ
อ่า
เบื้องต้นเลยครับ นี่เป็นโซน miniature paint สี paint สีนี่
โอ้ detail แบบสุดยอดมาก อ๋อเขามีบูธ paint
นี่ร้านนี้นี่มาจากมาจากขอนแก่นเลยครับ ไม่ใช่ โคราชโคราช มาจากโคราชมาจากโคราช เป็นไงบ้างมีคนมา ใช้บริการเยอะไหม สวัสดีครับ ดีเลยไหม happy ดี
ก็ happy ดีค่ะ <laughs> งานนี้ฮอตมากนะคะเราต้องแบบว่ารีบกินรีบมาก็เลยอาจจะแบบเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นได้
ครับ
ค่ะ
เป็นผู้บริการ paint สี
ใช่ค่ะแน่
แล้ว
ถ้าซื้อเกมกับที่ร้านนะคะห่อปกฟรีด้วยนะ
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าซื้อที่อื่นมาคิดตังค์นะครับ
คะเอ ถูกต้องค่ะ
นี่ไงเกมง่ายๆที่บอกกับแกพิมพ์
หนูเล่นแล้ว
ทาโก้
ปากแหกปาก เล่นกันตลอด
เออ นี่อะไรอะแจกฟรีเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยเวอร์ชันเล็กเหรอ แจกฟรีปะเนี่ย
demo
ขโมยปะเนี่ยขโมยปะเนี่ย
ฟรีไหมฟรีไปแล้วนะ
ขโมยไหม
ไปแล้วนะ ไม่มีคนเฝ้าด้วยนะ
น่ารักดี demo demo ฟรีครับ so cute
อันนี้ฟรี
เดี๋ยวเอาไปรีวิวดีกว่า
อ่า
เอาไปรีวิวดีกว่า
บอร์ดเกมไปที่ไหนก็ได้
เออ cute มาก so cute อ๋อ so fun นี่คุณไปได้ใช้บริการยัง
จ้างเลยค่ะ
อย่าไปเอ้ยไม่ใช่ไป
ไปไปไป
มันเป็นบอร์ดเกม
อ่า
So fun คือ เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเอง
murder
ได้
นี่ในฐานะคนที่ใช้บริการมาแล้ว
โอเคโอเคหันหน้ามา
ก็คือ ปกติเราเล่นบอร์ดเกมใช่ไหมเราก็จะมีกล่องเกม แล้วก็เล่นตามกติกา
อ่า
อันเนี้ยมันเป็นเหมือนเราอะต้องสวมบทบาท ก็จะมี จี เอ็ม เป็นคน run เกม แล้วในนั้นก็จะมีเนื้อเนื้อเรื่องแล้วแต่เราจะเลือกว่าจะเล่นแนวไหน เจ๋งที่นี่เจ๋ง
นี่พี่เกมนี้เกมนี้ของดีควรมีไว้ติดออฟฟิศเลยพี่
เฮ้ย
อ๋อ
เกมสองคนคุณทำคุณเล่นได้แน่นอน คุณคิม
อ่า
กติกามันง่ายมาก คุณต้องล้วงมือเข้าไปใต้ จับจับอันนี้ บ้านมันจะเลื่อน
อ๋ออ๋อ
มันจะเลื่อนอย่างนี้
อ่าอ่า
เราก็คือต้องพยายามดัน ลูกบอลน่ะ ไปเข้าโก
อ่า
ใช่ โอเคแค่นี้เลยกติกาแค่นี้
อ๋อ
เออ
เอ้ยและไอ้ขาวๆนี่คืออะไร
อ่าถามได้ดีมาก <laughs> อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแปลว่าอ่าไม่เป็นไรนี้ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
อ๋อเหรอคะ
ถ้าคุณติดสีขาวเนี่ยสองอันพี่ได้แต้มเลยพี่ได้เลื่อนแต้มเลยเพราะฉะนั้นน่ะ
โอ้
ก็ต้องระวังระวัง
แง่
เอาติดเหมือนกัน
ไอ้ปะแต่
อ่าอย่างเงี้ยพี่ก็ได้แต้มหนึ่งใครถึงหกแต้มก่อนชนะแค่นี้
แล้วอันนี้ต้องวางไว้ที่เดิม
แล้วก็เลื่อนออกมาไว้ที่เดิมอ่าใครถึงสองก่อนชนะละกันอ่าไปสั้นๆเออ นั่นแน่อ้าวเรียบร้อยสองแล้วผมชนะวันนี้เล่นกับทีมเกมจบเร็วทุกเกม เรียบร้อยครับวันนี้เราก็มาเดินงาน CMON Expo Thailand ก็ได้เจอกับเพื่อนชาวต่างชาติเยอะแยะได้เจอกับเพื่อนคนไทยที่อยากมาเล่นเกมหรือแม้กระทั่งคนที่ยังไม่เคยเล่นบอร์ดเกมมาก่อนหน้าใหม่ๆก็มาเดินงานนี้เหมือนกันนะครับผมก็สนุกสนานดีแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะจัดอีกนะในปีหน้าๆนะครับผมแต่หลังจากจบงานนี้แล้วไม่มีพักครับผมเพราะว่าสัปดาห์ต่อไปเลยกับ Thailand Board Game Show มาแล้วนะครับผมแน่นอนก็เจอหน้าพี่วัดแน่ๆกับไทยงาน Thailand Board Game Show นะครับที่บูธ bgn เราเอาขนแบบบ้านๆไทยๆเกมของเรานี่ไปให้ลองเล่นกันแน่นอนนะครับผมแล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ CMON Expo Thailand Bangkok นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย ต้องขนของต้องขนของกลับบ้านหลังจากที่ออกอีเวนต์ครับก็หนักหนาเพราะว่าเนี่ยต้องลากของ มือหนึ่งก็ต้องถือน้ำมือหนึ่งก็ต้องลาก หนักครับเกิดเป็นผู้ชายก็ลำบากอย่างนี้แหละ ดูได้เกิดเป็นผู้หญิงแม่งสบายแม่งไม่ต้องลากเลยเลยใช้แบกเอา
มึงรู้ไหมว่าแชมพูน้ำหนักเท่าถุงนั้นนะ มึงรู้ไหม
ผมปวดหลัง ถ้าคุณไม่ปวดหลังอ่ะผมจะอธิบายคำว่าปวดหลังให้ทุกคนเข้าใจได้ยังไงว่าความปวดหลังอ่ะมันเจ็บมันปวดขนาดไหน จนกว่าคุณน่ะจะปวดเองแล้วคุณถึงจะรู้ว่าความลำบากของผมมันเป็นยังไง